ระบอกหมดกระบอกต่อกระบอกหมดต่อ
Kill my copy.
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไอ้เหี้ยเตรียมพร้อม สาดเลยไอ้เหี้ย
Satchel out.
ตาย
ตาย บอกเข้าตีบอกเข้าตี
ซ้ายมือซ้ายมือ
Spike down.
โดนดินบ้างไอ้เหี้ย
ฟังเลยครับระเบิดอยู่ข้างหลังครับพี่
One enemy remaining.
โคตรเกรียนโอดินอ่ะ ตังปะ
Okay, who's got the snack?
We are strong because we are together. Don't forget.
โอดิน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 
โอดินต่อโอดินต่อโอดินต่อ
ไอแทนไอแทนเอาไปไอแทนกดมาไอแทนกดมาเอา
กด ใจนะ
ลงแรงยังลง
บีดีกว่าบี
ลงแรงยังไงให้โหดดิอ่ะ
Stay safe.
กวาดคลิปอยู่ไอ้เหี้ย
ไล่ยุงที่ไหนวะอบตช่างเหรอ
สาดเลย
Satchel out. Satchel out.
Still in sight. Reload.
หลังมาหลังมาฐานเรา
Shut down. I am the hunter.
สูงกว่านี้พี่คิวสูงกว่านี้นะ ฐานเราตัวเนี้ยมันยิงพี่อ่ะ นั่นแหละ
หัวร้อนไอ้พวกนู้นอะ
We're here because we're the best. Don't any of you forget that.
ประเด็นคือยิงแล้วยิงโดนหน้าสั่นด้วยนะตัวเนี้ย
จองจอง
เออตอนถึงประตูเล็กเราค่อยสั่นนะ
ถือปืน
เดินถอยหลังด้วยก่อน
เออไปช่องเล็กนะก็ แล้วก็สาดขึ้นเลย
ต้องไปสองฝั่งเว้ย
Let's go.
บอบอย่องย่อง
ไอ้พวกกันยิงกัด
เฮ้ยมันกัดคืน
มาแล้วมาแล้วซ้ายมือซ้ายมา
มันเดินมาหลัง
ซ้ายมาซ้ายมาเฮ้ยอยู่ห้องนี้ก่อนไม่ต้องรีบไอ้ก้อนก่อน
เฮ้ยเพิ่งไป
อยู่ห้องนี้ก่อนอย่ารีบ
เอาก่อนก่อนอ่ะ
เอาพี่จะสมองให้หนึ่งสองสาม
ไป
Satchel out.
เฮ้ยหลังเข้าอ่ะ
I've got your trail.
โอ้ลูกซอง
Spike down A. One enemy remaining.
มาเลยครับ
บน
Last player standing.
โอ้ยิงที่อะไรเนี่ยไม่ลัง
ยูเซเวอร์
ถ้าอัดคลิปอะหา
Last round in
อัดคลิปอยู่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 
ต่อ
โอ้ย
ที่เราไปดีกว่าที่เข้าง่ายกว่าเยอะ
เนี่ย
ตาทานแล้วเนี่ย
วิธีการเล่นโอดินเดี๋ยวคอยดูทำอะไรดู
Satchel out.
เอ้ยกูรีบไปรีบกด
พี่เราต้องค่อยๆเดิน
รีบกดเกินเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
Satchel out.
โอ้โหใครอ่ะใครก็
Scanning ahead.
Bomb buddy out.
วิ่งหนีเลยเหี้ยโอดิน
Enemy spotted C. Reloading.
ไปวักไปวัก
One enemy remaining.
ตายเลยเนี่ย
Reloading.
12ไอ้เหี้ยลงแรง
Switching sides.
Ask for aid and
เจอ
เอ้ยมันทำเว้ยต้องบุกบีบุกกลางดีกว่า
Out of charges.
เอามาดิมารวมตรงที่ไอ้พิสิทธิ์รวมที่พิสิทธิ์เดี๋ยวเราพี่คิดมาเจ็ดไอ้เจ็ดเป็นกลรูดดิมัน450อ่ะถ้ามันไม่เอคือเราจบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดูพกเลย
ย่องย่องย่องนี่ถ้าเราเอาปืนตามหมดกูขำมายี
User left your channel.
ว้าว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 มาเร็วมาดิ
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
รอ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 
เฮ้ย
Blocking sight. Reloading.
Last player standing.
ไอ้เหี้ยแผนนี้ไม่ work ไอ้สัส
เฮียแผนแตกไอ้เฮีย
ไม่ work เลยเอาธรรมดาธรรมดาดีกว่าไหม
We got this.
เอาปืนเลยก็โอดีเล็กมา
โอดีเล็ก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 
เอาซื้อได้ทุกคนอยู่มา
มาโอดีเล็ก
ไอ้ผมเล่นดีๆก่อน
มันเอาไหนวะน่าจะบีว่ะน่าจะบีเหมือนเราอ่ะ
สแกน ต้องคนละครึ่งกัน
ตาหน้าดีกว่า
ใครไม่ซื้ออ่ะไอ้ปายไม่ซื้อดิ
ตาหน้าตาหน้าตาหน้า
กูไม่สนนะกูจัดละ
Spike down A. User joined your channel. One enemy remaining.
No one escapes my sight.
อ่ะพี่
อะไรพี่
เฮ้ยเก็บปืนดิเก็บปืนดิ
Reloading. Paint.
บอกข้อความอะไรคือ
Charges. Check. Break.
โอดินเล็กโอดินเล็กโอดินเล็ก
Nowhere in
โอดินเล็กโอดินเล็ก
กล่อง Gmail เหรอพี่
ของข้อความมันส่งเข้ามามันไม่มีขึ้นว่ะ มันดูตรงไหนวะ
พี่เล่นกับคอมใช่ปะ
ใช่
อีเมลผิดเปล่าเหลืออะไร
อีเมลไม่ผิดมันเข้า
ไม่ลอง reload ใหม่ดูรีไอ้กดไอ้เนี่ยกดคลิกขวา run ดู
ติดเอาไงพี่
ไม่พี่ไป Google
ดักไว้ดักไว้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแอบไว้แอบไว้แอบไว้
ก็ใช่ไงเนี่ย
มาแล้ว B B มาเยอะ B มาเยอะ
ใช่ใช่มันมีจุด9จุดอ่ะแล้วมัน
รอรอรอทีเดียวรอทีเดียว มาแล้ว
กดไปที่ Gmail เลย
โอ้โหโอ้โหมันเอาตัวล่อมาไอ้
แล้วมันมีปะข้อความที่ส่งมา
Last player standing.
มันเล่นแบบเราอะ
Spike planted.
ดันเลยว่าของไอ้
เดี๋ยวจะรู้สมองไปเลย
ซ้ายมือตัวหนึ่งขวามือตัวหนึ่ง
บนหัว
เดี๋ยวผมเอาสไนดักละ
ดีๆดีครับ
โอดิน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 
เล่นสไนดิก๊อตสไนตัดก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวสแกนให้ซิ
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่เล่นสไนใหญ่เองน้อง
เอาแล้วแย่งกันแล้ว
อะไรอีกซื้อปืนเล็กไป
อย่าแทงกับกูไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ใครอ่ะ
ยูเอ็ก
Deep breath.
ดูพี่ตัดให้ดูน้องเดี๋ยวจะเล่นเสกเดี๋ยวก็คอมนะจ๊ะอุ้ยอุ้ยมาทักที่อะไรน่ะ
ไม่เล่นเป็นเล่นเราเล่นแบบเรา
หนูเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
วาโล
B B
Spike planted.
ฉันสมัครเห็นไหม
One enemy remaining.
โอ้บ่อย
เอ้ย
Last player standing.
ไปเดี๋ยวครับ
Clutch.
โอ้อะไรวะ
มึงต้องถามไอ้ปลายอะไรวะ
อะไรเหี้ยสไนรออะไรวะ
ยิงได้ตัวหนึ่งอยู่นะ
Ears still ringing.
โอ้ยกูสองไอ้เหี้ย
เปลี่ยนเวลไม่ได้เลขผ่าน
โอดินเอ้ยโอดินโอ้โหโอดินไม่ได้
ดีๆก่อนไปเดี๋ยวแพ้เอานะเนี่ย
เออไม่เอาว่ะกูชอบฉากโอดินเมื่อกี้เดี๋ยวกูตัดได้เหี้ยฉาก
มันเล่นแบบเราแล้ว
แต่มันไม่
ไม่เก็บหรอกมันจะน่าจะเล่นกลอ่ะ
เอากูลืมซื้อปืนโอดินจัดการเขาโอดินเหรอ
แต่เด้อ
โอดินเดินไปโอดิน
My ult's ready.
เอ้ยเอ้ย
One enemy remaining.
ผ่านมันมีโอดิน
ก็ไม่ยิงหลังฟรีเฮีย
Spike down mid.
Here comes the party.
เฮ้ยโอดินโอดิน
Match point.
One last fight, everyone.
ไปแล้ววะ
We can do it.
เปิดจริงๆพวกของก๊อป
เอาไอโอดินมานี่บอกนึงเออเดี๋ยวซื้อเองก็ได้ใครไม่มีตังค์ซื้อโอดินอ่ะพี่คิวซื้อก่อนดีแล้วก็ขอพิสิทธิ์ไปก็ได้อ่ะ
ซื้อก่อนคนนึงเหรอ
เจอแล้ว
แล้วขอมา มันน่าจะเอว่ะกูน่าจะเอว่ะกูดูแล้ว
สแกนให้เปล่า
การก่อนพี่
ถ้าเราสมัครไปแล้วเราต้องใช้อีเมลเรา
I've got your trail.
จะเข้าเกมอ่ะ
โอ้โหย
ฮะเสร็จ
อืมโอเค
เราต้องเอาอีเมลใส่
เฮ้ย
เอาชื่อเราวะ
แป๊บนึงพี่
มันไม่ตายเจเคสกายไนท์มาว่ะ
Spike down C.
Bomb buddy.
Last player standing.
Got him.
One enemy remaining. Clutch. Defenders win.
กูสาดมั่วเลย
Twice the number.
โดดด้วยไอ้เหี้ย